เอา เอาละครับ เอาละครับ ไอ้อ้วน มีตัวไหม ไม้ออกไหม ปากนู้นน่ะติดอ่ะอ้วน แต่ต้องลอยน้ำ ปากลึกนะ อย่าไปทางหลังนี่อย่างเดียว ตรงนั้นน่ะลึกต้องถูก โกโกวา ดูน้ำเม่นยังเดินได้เนี่ย ว่ายเลยหนูลองหัดว่ายเลย อ้วนโชว์ปลาเลย โชว์ปลาเลย ปลาอะไรก็ดี ปลาเป็ด เออ โอ้ ว่ายน้ำปวดขาไม่ได้ธรรมดา เกาะมะพร้าวนะอ้วน อ้วนเกาะมะพร้าวนะ
ได้ ลอง จับมะพร้าว เอามะพร้าวไว้ใต้หัวขนม
นะ มันปะ มันปะ ห่วงเด้อ เข็ดแล้ว เออ เอาได้เลย เอาตีนดีดขึ้นหนู เออ เอาตีนดีดขึ้นข้างหลังนี้เลย ไปเถอะเอง ไป พอแล้ว วันหน้าค่อยมาเล่นใหม่
กดเซฟยัง
ดันไปข้างหน้า
ดันไปข้างหน้าหรือดันมาข้างหลัง
กดเซฟก่อนเต้ ง้างลง
เนี่ย เกาะมะพร้าวไม่เป็น
เล็งตายเลย
ให้หนูจมนะ
ไม่แดก
พี่บอกนะพี่เอ็ม ทำไมไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
คือ น่าเชื่อหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้ยังไงวะ
เรียกว่าร้อยใต้คาง
ก่อนหน้านั้นมันมีเขียดตะปาดตัวหนึ่งโดดลงสระ เอ้ย โดดลงคลอง
หมายนี้ ชัดเจนครับ